หนุ่มๆจะเอากระจกนี่ออกนะคะ วันนี้เรามาทำต้มนูดเดิล แล้วก็หมูตุ๋น ซอสแยเกอร์ แชมปิญยองนะคะ ใส่เห็ดแชมปิญยอง ซอสแยเกอร์เยอรมัน ถ้าเป็นภาษาไทยซอสนายพลานนะคะ หรือเมืองไทยจะชอบเรียกเคยได้ยินเคยได้อ่านตาม เมนูอาหารที่เป็นซอสเยอรมัน ซอสแยเกอร์เนี่ยเขาจะเรียกอะไรแยแกแยแก้อะไรไม่รู้ แต่อ่านแล้วตลกมากนะคะ ค่ะ อันนี้สไตล์เยอรมัน สไตล์จาจา จารุวรรณค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ วันเสาร์จาจาก็ต้องทำกับข้าวไปส่งหนุ่มๆนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูความคืบหน้า ของบ้านน้อยของจาจากันนะจ๊ะว่าไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้จาจาขอตัวทำกับข้าวให้เสร็จก่อน แล้วก็เอาไปส่งหนุ่มๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตามไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคน ไปกินด้วยกันค่ะ
นี่หน้าตาพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ หมูตุ๋นกับนูดเดิลเส้นนะคะ แล้วก็สลัด น่าทานไหมคะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ จาจาทำเสิร์ฟหนุ่มๆเขาแบบนี้นะคะ วันนี้ง่ายๆค่ะ ก็มาทานด้วยกันค่ะ
อันนี้ขอบหน้าต่างกับประตูก็เอาออกแล้ว
Äh, Tischler, äh, Flo, komm doch her.
นะคะ
Simon, Herr Tüftler.
So, und ich schneide euch da das Ding ein.
Ja. Das dann auch weg.
Hier.
Ja.
Und dann müssen wir das auch abbrechen.
Ja.
นี่ทีนี้จะต้องเดิน ขึ้นบันได ลงตรงนี้นะจ๊ะ อ๋อ อันนี้หนุ่มๆต้องเก็บเศษ ไม้เศษอันนี้ไปทิ้ง นายช่างใหญ่นะคะ คน ประตูกับหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แต่ต้องปิดไว้ด้วยโฟลีเพราะว่าเราไม่มีประตูนะคะ จนกว่าในนะคะ ตอนนี้ปิดไว้แบบนี้เพราะว่ารอประตูกับหน้าต่างมาใหม่นะคะ เพราะเป็นประตูทางเข้าบ้านของชั้นบนนะคะ ที่เชื่อมกับบันได เพราะบันไดตรงนี้เราจะปิด ถาวรนะคะ อันนี้ตอนนี้เอาไม้ใส่เพื่อเดินทำงานได้สะดวกแต่ยังไม่ได้เป็นการปิดถาวรนะจ๊ะ เดี๋ยวรอประตูมาครบแล้วก็พื้นมา เอ่อ พื้น Fußbodenheizung มาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยจะปิดถาวรนะจ๊ะ
Nimm du das da vorne.
อันนี้ตามช่องตามอันนี้เล็กๆนะคะ พี่หมื่นก็ฉาบเอง ทำเอง ปิดเอง ทั้งหมดนี้ก็เป็น เอ่อ สำหรับเอ่อพื้นไฮซุงนะคะ Fußbodenheizung สำหรับชั้นล่างนะกล่องลังยาวๆเนี่ยคือวัสดุอันนี้นะคะ นี้เรียงพื้นเตรียม ให้เอ่อเขาทำ Fußbodenheizung นะคะ เตรียมความพร้อม จะต้องวางแบบนี้ทุกห้องเลย นี่ปูห้องนี้นะคะ แต่ยังไม่เสร็จ นี่นะคะ ในลังเนี่ยจะเป็น แผ่นวัสดุอันนี้ทั้งหมดเลย ต้อง ทำการปูพื้นให้หมดเลยนะคะ ทุกชั้นทุกห้อง ชั้นบนชั้นล่าง ตอนนี้ผนังห้องน้ำ ก็เสร็จหมดแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้ก็เป็น ไฮซุงท่อ ลำเลียงความร้อน ข้างในนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะจ๊ะ ก็เหลือขั้นตอนต่อไปนะคะ แต่ผนังทั้งหมดเสร็จแล้ว ปิดหมดแล้วนะคะ ไม่ได้เห็นท่ออะไรแล้ว อันนี้แก๊สเวซี นะคะ เมื่อก่อนเป็นกระจกใสๆ กระจกแก้ว ตอนนี้ก็เอาออกแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนหน้าต่างใหม่ ส้วม ก็เตรียมแล้ว ตรงนี้ก็ปิดช่องแล้วนะคะ เมื่อก่อนมองทะลุ เห็นกัน ตอนนี้ปิดแล้ว อันนี้ก็เป็นท่อน้ำเสีย จากชั้นบนลงชั้นล่าง ชั้นล่าง ให้ชั้นบนนะคะ
อันนี้ก็ห้องอาบน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ เตรียมไว้เสร็จสำหรับ งานต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็รอติดตั้งฉาบพื้นแล้วก็ติดตั้งที่ อาบน้ำดูชีนะคะ ฝั่งนี้ก็ติด ตั้งผนังเรียบร้อยสำหรับห้องส้วม แล้วก็อ่างอาบน้ำนะคะ ตรงมุมนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ตรงนี้ อันนี้ เขียนไว้เดี๋ยวเขาจะต้องมาเจาะรูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของ คนอื่นทำ อันนี้เราไม่ได้เจาะเองนะคะ ที่เจาะเองเสร็จไปแล้ว เนี่ยแฟนเดี๋ยวเขาก็เขียนไว้บอก ช่างที่จะมาเจาะนะคะ อะไรยังไง อันนี้ก็เป็นสายท่อไฮซุงนะคะ ทั้งหมดความ สุขที่ส่งความร้อนจากชั้นบนลงชั้นล่างจากชั้นล่าง ห้องไฮซุงเครื่องทำไฮซุงที่จะส่ง ไปยัง ห้องต่างๆของบ้านนะคะ อันนี้ก็ท่อต่อมานะคะ เขาต่อไปทางผนังด้านหลัง ของในครัวนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมองไม่เห็น เดี๋ยวเครื่อง ตู้ยงตู้เย็นเครื่องอบเตาอบก็จะมาปิดตรงนี้ ก็จะมองไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ล้างถ้วยล้างชามนะคะ แล้วก็ต่อ ท่อไว้ให้เรียบร้อย ส่วนสายขาวๆนี้นะคะ อันนี้เป็นท่อไฮซุงสำรองนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอเสร็จเราก็จะเอา ออกไปทิ้งนะคะ ทั้งหมดเลย อันนี้เราเอาไว้ใช้สำรองเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยก็จะ ทำการรื้อถอนเอาไปทิ้งนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็ฉาบเสร็จแล้วนะคะ ที่ทำกันวันนั้นหามรุ่งหามค่ำ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือพื้นนะคะ ต้องปู ไอเนี่ยไว้ มันเป็นแผ่นโฟมนะคะ เนี่ย แล้วก็จะมีไอเนี่ยเป็นหลุมหลุมตุ่มตุ่ม เพราะเขาจะต้องเดิน ลวด
ใช้ลวดเป็นท่อน้ำ ต้องเดินตรงนี้เดี๋ยวจาจะมา ถ่ายรูปให้เออจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งวันที่เขาทำเสร็จนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงจาก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ เคยเห็นแต่ในวิดีโอในทีวี แต่ยังไม่เคยเห็นของจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอาทิตย์หน้า น่าจะ เรียบร้อย